สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจุมงสุบอนเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไลสวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะเข้ามารับชมช่องสาวบัวไลมื้อนี้เฮามาเฮ็ดกับพ่อเจ้ยพี่น้องเฮาสิได้เฮ็ดหยังแหน่มาลุ้นมาชมกันพี่น้องปะมาลุ้นมาชมแล้วกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง หาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด
พี่น้องพี่น้องเดียวกับไปเห็นยังบ่
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่จะงามแต่อัน
ทำงานเลยอ้าพี่น้องเจ็บแขวก็ต้องทนพี่น้องเอ้ยเจ็บแขวสาวบัวไลเจ็บแขวตอนนี้ก็ดิเจ็บแขวแฮง
อืม งามอะไร
ป้าพี่น้องชวนพอเจอมาเบิ่งซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดเดี๋ยวมาพอเขาขยาอยู่เดี๋ยวมาพอเขาขยาอยู่พี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องโอ้โอ้ยเจ็บแขวเด้พี่น้องเอ้ยว้าวพี่น้องเมนเบิดเอาเลยเอาเลยพอจะจัดการทำงานได้พี่น้อง
อืมตามมัน
ป้าดอยู่ในข้างทางเลยเนาะเฮ้ย
อืม
อืมพี่น้องเฮามายังยังเศร้าอยู่เลยไปเจอเก็บใส่ตา
อืมเอาหกโคน
อืมอืมพอคิดบ่ฝันพี่น้องว่าสิได้เฮ็ดปวกได้นี่แล้วก็ทมไว้เลยอ้าพอเจอซับอันนั้นพอพี่น้อง
มันมันแบบมันเป็นเลย
หักใหญ่แนวนี่พอพี่น้องมาเด้อคนเอ้ยอ้ายมันผลนี่ดินดากพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้
ดอกนี่นะ
ฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
มันมันเบิ่งหน่อย
โอ้เจ็บแขวพี่น้องเอ้ยน้องเจ็บแขวแต่ว่าชวนพ่อเจ้ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยให้พ่อเจ้ยเก็บผู้เดียวสมมติเจ็บแขวแห้งแต่ก็ได้อยากมาเอาไว้พ่อเจ้ยอยู่ในข้างทางเลยจะได้เลาะหาทางอื่น ข้างนั้นก็มี เหม็นมืด ดินดินดากพี่น้อง อืม ดินดาก เลย โอ้ยในหมองนั้นเขาเห็นเขาเห็นนะเขาเอาเลยแหละป่ะนี่ โอ้ย ซับกันแล้ว ดินดากเนาะ เจ็บแขวยังจะเก็บพี่น้องเลย อืม ถอนก็บ่มีเงินถอน เจ็บเอาไป สับนี่เลยเนาะ เก็บเลยให้ผู้ช่วยเก็บผู้เดียวพอเนาะ เจ็บแขวแห้งน้ำตาสิไหลเลย เมื่อคืนนี่นั่งหายอยู่บนคืนเมื่อคืน เจ็บแขว กินแต่ยาแก้ปวด อืม บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
สมมตินี้
โอ้ย โอ้ หากมันยาว ดินแผ่นดินเหนียวๆนะเฮ้ยโอ้ยพอแกงเลยคน เขียวด้วย เขาเจ้า เขาเจ้าบ่ต้องบอกเลยว่าไผเอาเห็ดปวกบ่เห็ดปวก บ่งบอกเลยนะขาหุงอยู่ ป้าดพี่น้อง คิดว่าฝันว่ามาสิเห็นขยะอยู่นี่ นี่ โพดโพพี่น้องเฮามาแต่ดึกเลย ไป รอลุ้นอีกพี่น้องเฮาสิเจอหมองใดอีก
ได้เหมือนจะเอา
หน้าหน้ากล้อง เนี่ยครับพี่น้องยังหาเห็น พอใจเห็นยังเฮ้ย
จะละโงกสองจูม
ว้ายนั่นน้องชมชม ว้ายพี่น้อง นี่จุ่มพี่น้อง อืม นั่นจุ่มแล้วเอาเลยพ่อ ไปไปไป
จุดหนึ่ง
สองจุ่มพี่น้อง
โอ้เห็ดกำลังสิครับ
เอ็ดกำลังจะออกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ็บเขียวก็เจ็บเขียวพี่น้องเอ้ยจะเหม็นทรมาน โอ้ย เฮ้ยเอาบ่ได้ฉัน
ถอนถอน
พอเจอไม่จะสั่งให้ถอน
ถอนมาสำหรับ
ถอนแล้วก็เละออกซะ โอ้ยทางจะไปถอนก็มีเงินถึงไปถอนก็มีพี่น้องเอ้ย มันมันมันพี่น้อง
ดูธนาคาร ยืมธนาคาร
ไปยืมธนาคารบ่อย โอ้ยบ่ไหวเด้อเฮ้ย ยอม ไปยืมธนาคารมาซะ ไป เดี๋ยวเขาจะมาเลาะเบิ่ง ให้เบิ่งนั่น พี่น้องพอเจออือปะนะ พอ
ดอกใหญ่ตัดอะไร
อ๋อสามดอกพี่น้อง สามดอก อืม
ว่างอยู่ดีๆจุ่มนะ
พอ พี่น้อง คือเป็นสัตว์ขักแท้นี่นะ หืม เอาพ่อ เจ้าว่าเต็มอยู่จักเที่ยวนี่ ให้พ่อเจ้าเก็บพี่น้อง
นี่
อืม
ออกเมื่อวานนี่
อืม อืม
อืมหลุดเลย
โอ้ยเสียดาย ป้าพี่น้อง ป้า อืม
เอาว่าตีน
เอา
ตีนไงดิ
จับสี่ดอก หมูเดียวสี่ดอกพี่น้องเอ้ย งงเลย
นี่
จับสี่ดอกเลยจับบ่ได้เลย
บ่มี บ่มีหมองจับ
ป้าพี่น้องสี่ดอก โอ้ ผุดโพ
เป็นยังไง เห็นหมองเดียว
เงียบมาดู ผุดโพพี่น้อง
เห็นหมองเดียวหมองเดียว
มองเดียวปะปะปะ
จนบ่มีกระตาใส่
จนผมมีกระตาใส่พอเจอ
มันสิใส่นะจ๊ะ
ว้าวจะเต็มกระตา
ใส่มันก็แตะ
ว้าว หาเห็ดละโงกเห็ดปวกหมองเท้ายังไม่ได้ไปหาพี่น้อง พอเจอมากับพอเจอมานได้ มากับแม่มีว่านนี่ กลับมาอยู่มาแต่เห็ดผึ่งก็เห็ดละโงกบ่ได้เห็ดปวก ปักพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวไปปะปะตั้งสงบสงบนี่เฮ้ย นี่เฮ้ยจักดอกเฮ้ย จักดอก
เต็ม
ว้ายสองดอกนะ สาวไรเห็นดอกเดียวอ้าอีหยังกินของข่อยหมด
เดียว
ไม่เหลือจ้ะ สองดอกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเห็ดเฮา ที่มาหมุนเลยมัน
เริ่มออกลายแล้วเด้อ
อืมเริ่มออกลายเลยดิ
ออกลายเลยแตกหมดแล้ว
แต่หมด ไป ไปพี่น้องไป ไปจังมาหามึง พี่น้องเขาเจอมันอีกเลย โอ้ย จักดอกเลย
สีเหลืองงาม
ต้นบาน นั่น นั่นพอเจอไปเห็นตัวนั้น
เห็นต้น
ใช่ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่นี่
เออเห็นแล้ว
พอเจอไปเห็นอีกเลย นี่พี่น้อง โอ้ หมูแดง
มดแดงมดแดงมดแดง
หมูแดง อ๋อ สองดอกพี่น้อง อ๋อหมูแดงเอาไว้ไว้หมูแดงชิ้นนี้หมูแดง เคียงดู พี่น้อง อืม โคตรโหพี่น้องเอ้ย ตัวน้ำบาน ไปพี่น้อง ไปคนขอชิไปหาทางนี้ก่อน พี่น้อง พอเจอเจออีกเลย เห็ดละโงกเหลืองพอนะ
ดอกน้อยๆ
อืมดอกน้อย หาเก็บไปเลยเหลือดอกหนึ่งอืมเห็ดเท่านะ สมม่วนเฮ้ย แต่ตอนนี้ชาวบุรีบ่ม่วนปานใด ชาวบุรีเจ็บเขียวแห้ง เมื่อกี้ได้เก็บไข่เห็ดละโงกชาวบุรีไปถ่ายพี่น้องเลย ใช่ ชาวบุรีบ่ได้ถ่ายเจ็บแห้งอีพี่น้องเจ็บแบบ หายไปน้ำโคกเดียวนี่ เออพอเจอได้จุ่มหนึ่งผลงามอีดีนะเฮ้ย เลาะไปเลาะท่านนี่พอสิเลาะทั้งหลุมเลย จนหายพี่น้องเอ้ยหายไปน้ำโคก ทั้งอยากไปหาเฮ็ดแหน่กับบ้านนั่น เฮ็ดก็อยากหา เจ็บแห้งพี่น้อง จนหาย เขาเจอว่าเขาเขาเจ้าสีว่ามาตีเมียใช่แบบว่าสัน หาได้ มามาวานก็ไม่มีนะบ่ได้วาน ให้เราหัวก็บ่ได้ หาก็พี่น้อง พี่น้อง มาเจอดอกนี้จนเถา จนบานมาวานก็ไม่มีพอบอบ่เห็นโอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องฮะน่ะ ดอกบักใหญ่เลย โหดพู พี่น้อง อ้าวนี่เฮ้ยจุ๊บ
จะมาไงง่ายงามแค่นั้นนะ โอ้ ตัว ตีมงัดพี่น้องงัด
ป๊อด
ไปเอามาจาน
นี่พี่น้องพี่น้อง
มึง ดอกมา
ดอกนะ
เอาจุ่ม เอาจุ่มกัน
เอาคอยเห็นแต่อันบานมัน
จุ่มกันแล้ว
เห็นแต่บาน
เอาเรียงกันตอน เอาจุ่มเนี่ย จะได้สิไง อืม สุดยอดเลย
นั่นจุ่มนะจุ่มนะนั่นน่ะนั่นสองจุ่มสองจุ่มสองจุ่มเฮ้ย เอามาเลยเอามาเลย
อืม
โอ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเอาเสียมนี่
อืมมือมาซูน
โอ้ยอืม จิ้ม
ซูน
นั่นนั่นนั่นเฮ้ย เอา มันก็ มันไม่ เอาเอาตัวนั้นตัวนั้นมาใส่ พี่น้องชีวิตหัวสิแล้วเนาะ เอาตัวนั้นมาใส่เอาตัวนั้น ทำทันได้หล่อได้นี่ เมื่อวานนี่กำลังไข่ได้ปะ
บอกมัน
ขนาดพอเจออย่างว่ายังไม่เห็นจำอะไรก็ไม่เห็น พี่น้อง
หมูเดียว
พอเจอเห็นพี่น้อง
ดีใจแห้ง มาฝันมาฟอยังเนาะตอนนี้
เจ็บเขียวก็ต้องห้องต้องหายพี่น้องเอ้ย
ออกเป็นหมู่เลยเหมือน โชคดีของเฮา
พอไปกันหาตัวนี้
เป้งดอกบานแตกเบิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เอาในนี้ได้นี่
อืม นี่คำแม่นมันตัวจุ่มอยู่นะพี่
เนาะมันสีสัม
สามการโหลดกับมันบานนะ จุ่มไก่ปักเตเลย
อืม
ออกแล้วข้อขีดิน ว่ากันดิ
หายไปน้ำพี่น้อง บ่แม่นดีใจนะ ข่อยมานนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอเจอไอ้มานนี่ได้เฮ็ดละโงก จุ่ม พี่น้อง ไปเลาะหา มานอีเด้อพี่น้องมานอีเด้อ เมื่อวานมาก็ไม่มีนะบ่เห็น เพราะว่าสำนียังเป็นไข่อยู่พี่น้องเอ้ย
ผมนี่กับบัวลายนี่จะได้เก็บไปให้เจ้าไก่
<laughs> เห็ดขมบ่เฮ้ยอืม
ตัวมันออกลายๆเลยเนาะ
อืม พี่น้องเขาเจอเห็ดอีแล้ว จุ่มพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย <laughs> พอเจอเฮ้ย
มันก็หน่อยแต่ว่าเห็ดมัน
มีแต่เขี่ยฮะ บ่เฮ็ดอันนี้มันดอกดอกน้อยอยู่บ้านเลยพี่น้อง ที่ว่าในได้สินะ โอ้ดอกดอก โอ้ย
เมาเมาโอ้ยเน่าเลย
โอ้เน่า
มันก็ตีน
ไป เลาะพี่น้องเลาะเป็นเลาะเลาะไป
ไม่บังเลย
มานี่แล้วพี่น้อง อืมจุ่ม เลาะแถวนี้ละเฮา เอาแถวนี้ละเฮา จุ่มพี่น้อง หอยกิน หอยกินก่อนเฮา ไปพี่น้อง พี่น้องมาอีกแล้วเขาเจอนะ ซาบุไรก็มาอยู่ก็ไม่มีว่านนี่นะ อืมเสียดายเด้ ได้อยู่ดอกมันบริเน่า อืม
บวกกิน
อืมบ่งกินนะมันบริเน่า พี่น้องเฮ็ดเฮานะ เต็มกระตา เอ้ย
ดอกไฟ
ไป น้อง หัวข่อยมานอีกแล้วมานเฮ็ดยังเฮ้ย จักดอกเฮ้ย
ดอก
สองดอกพี่น้อง เป็นงกบ่ อืม
งกหน่อยมันบ่คือใหญ่คือตัวนี้ คืออ่อนอยู่
เต็มกระตาพี่น้อง เราหาได้เต็มกระตา
อืมแต่
ไปเลาะมึงเนี่ยนี่ แค่นี้เราออกหมดเลย น้องเขามาหอดเทือนเลย พอเจอเพิ่นกำลังเก็บออกเอาไอ้มาเอาอันข้าวซ้ำหนึ่งมาใส่เห็ดปวง ข้าวซ้ำหน่อย ปุ้ยสะออนแต่ต้นนี้เลย อืมจะมาจูมงามเถอะ จูมแล้วมาเลี้ยงกัน มีแต่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย พอเจอนะพอจักเนี่ยเสียนั่นพอจักเนี่ยเสียเอาออกอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง นี่นี่ จุกเดียวกันพี่น้องแล้วก็มีดอกบานดอกหนึ่ง
อืมใส่
คอยเอาในหันและหมอเก็บเห็ด ดอกเดียว มันสะเก็ดเห็ด มันกำลังเก็บออก บาทู ดอกนี่แห้งใหญ่ ซ้ำหนาวอายเลย
ดอกในโมนี่
คำเมนมันคำเมนมันคำเมนมันจุ่มกับสำนีแล้วเนาะ
มันก็มันก็ อืม
เห็นหกเรื่องก็ได้ อืมพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแล้วชีวิตมาสบายหน่อย
ไปห้องเรียนบ่
อืม
ตัวบานตัวจูมพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
นี่เอาตัวนี้ก่อน โอ้ เก็บตัวนั้นออกพี่น้องเอ้ย ของอันอันดอกเวลามันบานมันใหญ่เนาะ
มันไงนะแต่
อืม ใหญ่มันเตะ
อืมหมูเอาเอาแล้วก็
โอ้ ป้า อันนี้ว่าแม่นได้ตัวข่อยเอาได้ตัวนี้เอาหมูชุบนี้ได้
นี่ตัวนี้เด้
ฮะ
ดอกนี้เด้
เออเอาตัวนั้นเอาเลยแหละตัวนี้เอาในชุบหมูชุบนี้
เอาเห็นหมดเลย
อืมพี่น้องแตกต่างกันเลยนะ โพดโพ
ติด
นี่พี่น้องเอาจัดแจงแล้วเลยเรียบร้อย เอาเอาอันมาใส่เห็ดปวกลูก เอาเอากระทะมาใส่เห็ดปวกไว้ เบิ้งพี่น้อง อันนี้หมูเดียว นี่หมูเดียวกัน เห็ดปวกก็ได้หมูหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอแกงพวก โอ้ยพี่น้องหมดจอมาเด้อพี่น้องหมดจอมากินแกงเห็ดนำเด้อพี่น้องเอ้ย ชาวบุรีก็สิ ไปกินยาแกงเห็ดนั่นนี่ก็จักสิกินน้ำได้หรือบ่พี่น้องเจ็บแขวแห้ง ทั้งห้องทั้งหายเจ็บเห็ดก็ดีพี่น้องเอ้ยอย่าลืมดิเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้สาวบุรีเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาตุกทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่สงสัยจะไปหาเห็ดคือเก่าพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งมาตุกทุกคนสบายดี
สวัสดี
<laughs>